น เหมือนเราจบที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปทำงานเขาก็จะเรียกเรียกที่จบมหาลัยนี้โรงเรียนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ พ่อกับแม่พี่บอกว่า เรียนที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นคนขยัน งานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันมีความสุขอืม อ่ะพี่ก็เรียนของพี่ไปนั่นแหละค่ะเออเรียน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 จนจบม หก เราไม่เคยมีแบบมีคนแบบมานี้ด้วยนะแบบว่าเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนะคะเขาก็บอกว่าโอ๊ยลูกเขาเรียนในเมืองอย่างนั้นอย่างนี้ตัวพี่เองก็ ไม่ได้รู้สึกน้อยใจหรือรู้สึกอะไรในโชคชะตานะคะเพราะว่าครอบครัวเรามีเท่านี้ไง โอ้โหถ้าเราไปเรียนแบบ แพงๆกว่านี้อ่ะพ่ออะกับแม่อะจะหาเงินที่ไหนส่งเรากับน้องเพราะพี่กับน้องอ่ะพูดไปแล้วมันก็เหมือน ได้เหมือนฝาแฝดอะค่ะจ่ายก็ต้องจ่ายสองอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบ ไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่เป็นคนที่แบบว่า ตั้งใจเรียนแบบ คือตั้งใจเนาะคือมัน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 ทำไม่ได้ก็ก็ก็อยากจะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยอยากจะได้ที่หนึ่งขอแค่เรียนให้ผ่านก็พอ อืมเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะไม่เคยที่ไม่เคยได้ที่หนึ่งหรอกแต่ขอให้เรียนผ่านก็พอตอน เก่งจังเลยค่ะพี่มิ้นค่ะพี่นิชาตอนจบม หกอ่าพี่มิ้นก็เข้าไปเรียนมหาลัยซึ่ง มันต้องใช้เงินเยอะ มันต้องใช้เงินเยอะเลยแหละเพราะว่า ไปเรียนมหาลัยที่ต่างจังหวัดอ่ะสถาบันก็อาจจะเสียเงินเท่ากันนะคะแต่ว่าใช้เงินเยอะตรงไหนคือการค่าใช้จ่ายของเราไงคะเราไปอยู่คนเดียวเราไม่ได้อยู่ที่บ้านค่าใช้จ่ายมันก็ต้องเยอะอยู่แล้วแต่เอ่อเรียนอย่างเงี้ยมันค่าใช้จ่ายปกติอยู่แล้วอะค่ะอืม อันเนี้ยทุกที่เป็นเหมือนกันหมดค่าใช้จ่ายในการเรียนค่าเทอมอะไรเงี้ยแต่ค่าใช้จ่ายในตัวเราอะค่ะที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันอะ ทุกอย่างค่าหอค่ากินค่าเสื้อผ้าค่าของใช้อะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงให้เราประคับประคองตัวเองให้จบสี่ปี แล้วจะทำยังไงให้พ่อกับแม่ไม่ต้องแบบว่า เสียเวลากับเรากับน้องใช้เงินเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็ น้องสาวเรียกเรียนครูเขาก็อืมเขาก็ คือตอนนั้นน่ะน้องอ่ะก็ก็จะไปเรียนที่เดียวกันแต่มันช่วงวิกฤตที่แบบว่าครอบครัว เอ่อ เหมือนไม่มีเงินพอดีอะค่ะช่วงที่แบบว่า มันเงินขาดพอดีพ่อช่วงนั้นพ่อ พ่อไม่ได้ทำงานนะคะทุกอย่างก็ จากที่คิดว่าน้องจะไปเรียนที่เดียวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องก็เลยต้องเรียนที่บ้าน พี่ก็ต้องไปเรียนต่างจังหวัด คือน้องน้องสาวอะยังรู้สึกแบบว่าทำไมมิ้นได้ไปเรียนที่นู่น ทำไมตัวเองได้เรียนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยังรู้สึกแบบเราก็ยังรู้สึกแบบผิดกับน้องอยู่เหมือนกันนะที่ไม่ให้น้องมา แต่เราคิดว่าถ้าน้องมา น้องต้องมาเจออะไรหลายๆอย่างไง กลัวจะแบบไม่รอดกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม หมายถึงแบบเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย กลัวจะไม่รอดกันทั้งคู่ กลัวพ่อแม่จะไม่ไหวอะค่ะ น้องก็เลยแบบเออเสียสละเรียนตรงนั้นอะไรเงี้ย น้องเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองแบบดีมากเลยนะ น้องสาวพี่อะ จนวันจนประมาณปีสามอะน้องบอกพี่มิ้นว่า ต้องขอบคุณมิ้นนะ ที่ให้ตัวเองเลือกเรียนครู เพราะตัวเองรู้สึกว่าตัวเองรักและตัวเองชอบ เราแบบรู้สึกแบบโล่งมากเลยในจังหวะนั้นแบบรู้สึกแบบเราไม่แบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรกับน้องแล้วอะคือแบบ อืม แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เขาเรียนมาได้ดีมาก อืมสำหรับน้องพี่อะนะ แล้วการที่พี่ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างจังหวัดคนเดียวอะทุกคน บางทีอะมันไม่สบาย พี่ยังจำจำได้ฝังใจเลย พี่อะเป็นโรคกระเพาะ เพราะตัวพี่เองอะกินน้ำเป๊ปซี่เยอะ กินข้าวไม่ตรงเวลา สมัยเรียน หรือไม่ว่าสมัยทำงานนะคะ ข้าวเช้าอะจะไม่ได้กินเลย ข้าวเช้าอะจะไม่ได้กินเลย แล้วก็ ปวดท้อง ปวดท้องมากๆ ปวดท้องแบบชักเลยอะค่ะ ปวดจนชักเลยอะ ปวด ปวด ปวดจนชักเลย แล้วปวดจนชัก แล้วคราวเนี้ย เพื่อนสนิทอะค่ะ สนิทมากๆ ไปพาไปโรงพยาบาล ก็อย่างว่าแหละ ไปโรงพยาบาล แล้วมัน มันได้คิวช้า พี่ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็เลยแบบว่าพาไปเอกชน แล้วไปนอน อืม อืม ปวดท้องด้วย เป็นไข้ด้วย ตอนนั้นเป็นไข้หวัดใหญ่ อืม แล้วก็ จังหวะชีวิตตอนนั้นคือแบบ แล้วค่าใช้จ่ายไปนอนคืนเดียว หมื่น เอ้ย สองหมื่นอะ ทุกคน คือเงินมันเยอะมากเลยสำหรับคนที่แบบว่าเขาไม่ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออ สองหมื่น คืนเดียวอะ สองหมื่น เลยทำให้รู้สึกแบบว่าจะทำยังไงดี พ่อกับแม่ เออ ไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์เล่าชีวิตแป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้เดี๋ยวเปิดแอร์ให้
อ่ะเอาขอบคุณค่ะ เออ หนูลืมเลย หนูลืมเลยอะพี่บอยว่า ว่ามีแอร์ตรงนี้ หนูเปิดพัดลม อืม แล้วพ่อกับแม่ก็เลย พ่อ เอ่อ พ่อกับแม่ทำงานอยู่ที่ชลบุรีนะ ตอนนั้นน่ะ แม่ก็นั่งรถทัวร์มาคนเดียว อืม จากชลบุรีมาหาพะเยา ข้าวก็แกก็ไม่ได้กิน นั่งจากสายตรงลงมาเลย แล้วอ่ะ เงินสดอ่ะ ที่อยู่ในมืออ่ะ มันยังไม่มีไง เงินสองหมื่นนะคะ มันยัง มันยังไม่มีอ่ะ ในตอนนั้นอ่ะ ไปขอยืม ไปขอยืมคนที่เขามีเงิน แถวแถวบ้านนะคะ เขามองว่า เนี่ย ครอบครัวอย่างเงี้ย ไม่มีเงินคืนเขาแน่ เขาก็เลยไม่ให้ยืมเงินสองหมื่นบาท ณ ตอนนั้นเราเลยรู้สึกว่า จนให้น้าไปขอให้ใครไปขอก็ไม่ได้เงินนะคะ เงิน สองหมื่น บาท ค่า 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 ค่าหาหมอที่โรงพยาบาลอะนะคะ เออ ไม่มี จนไปได้ของใคร จำได้ว่า จำไม่ได้ว่าไปได้ของใคร แต่ว่าได้เงินจากญาติด้วยกันเนี่ยค่ะ พี่น้องสายเลือดเดียวกับแม่เนี่ยแหละ เอาเงินรวมกันเพื่อมาเป็นค่ายาให้พี่มิ้น ตอนนั้นนะพี่มิ้นจำได้เลยว่า คือ คือแม่พี่น้องสายเลือดเดียวกับแม่เนี่ยแหละ เอาเงินรวมกันเพื่อมาเป็นค่ายาให้พี่มิ้น ตอนนั้นนะพี่มิ้นจำได้เลยว่า คือ คือแม่แค่ยังไม่มีให้ในจังหวะนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้นะทุกคน คือมัน มันยังไม่มีให้ในจังหวะนั้น มันกระทันหันมาก พี่มิ้นเข้าคืนเนี้ย พรุ่งนี้เช้าพี่แม่พี่มาหาเลยอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้ว เออ ก็ไม่มี ไม่มี ไม่มีเงินให้ตอนนั้น แล้วพี่ก็เลยจำจนถึงวันนี้ว่า ชีวิตเราอะ ในวันที่คนอื่นมองว่ามันต่ำที่สุดอะ มันไม่มีใครเลยนะ ที่จะมายื่นมือให้ความช่วยเหลือเรา นอกจากครอบครัวเรา นอกจากคนข้างๆเราจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบพอมี ไม่ต้องร่ำรวย ไม่ต้องอะไรหรอก แค่พอมี ทุกอย่างให้มันเป็นประสบการณ์นะคะ ถามว่าทำงานมีเงินเก็บไหม มันก็ไม่ <laughs> ไม่มีนะ มัน มันมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายตลอดเลย มันพอสมัยเรียนอะ มันเจออะไรที่เยอะ มันสมัยเรียนอะ มันเจออะไรที่เยอะมาก มัน หลายๆอย่างอะ ค่า ค่านั่น ค่านี่ ค่านี่ ค่านั่นนะคะ กว่าจะจบมาได้ คือแบบว่า กว่าจะจบมาได้ก็แบบว่าสุดๆเหมือนกันนะคะ แล้ว แล้วที่ที่ถามเนาะ ที่ถามว่าอยู่ดีๆแล้วไปเรียนทนายหรืออะไรเงี้ย พี่อะทำงานตั้งหลายปี พี่ถึงตัดสินใจเรียนทนาย ก็พี่ก็อ่านหนังสือไปด้วย ทำงานไปด้วย มาสอบได้จริงๆตอนที่อยู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ สอบรอบเดียวตั๋วปี สอบรอบเดียวผ่านเลย อืม เคยสอบตั๋วรุ่น สอบมาประมาณสองครั้งไม่ผ่าน สอบผ่านแต่รอบแรก รอบที่สอง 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 รอบที่จะสุดท้ายอะค่ะ ไม่ไม่ผ่าน พอมาอยู่บ้านอย่างเงี้ย อืม สอบตั๋วปีแค่รอบเดียวแล้วก็ผ่านเลย ก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปว่าความหรืออะไรเลย ก็อยากจะเล่าแบบว่าทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์หมดอะค่ะ มัน มัน มันอะไรหลายๆอย่าง หรืออะไรเลย ก็อยากจะเล่าแบบว่าทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์หมดอะค่ะ มัน มัน มันอะไรหลายๆอย่าง กว่าจะสอบทนายได้ก็สุดๆเหมือนกัน ใช่ พี่นิชาเนี่ยจะรู้เลย เพราะพี่นิชาเนี่ยจะอยู่ทุก ทุกยุคทุกสมัยของการที่พี่มิ้นสอบ พี่มิ้นน่ะจะสอบตัวทนายหรือสอบอะไรเมื่อไหร่อ่ะ จะมีปัญหาเรื่องของหัวใจตลอด จะโดนบอกเลิก จะโดนอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลย ก็ เป็นคนที่แบบแยกแยะความรู้สึกไม่ได้ เวลาเรารู้สึกรักใครสักคนหนึ่งเนี้ย เราเอาหัวใจเขาอะไปใส่ไว้ในทุกเรื่องสำหรับที่เราทำหมดเลย ไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเรื่องเรียนหรือทุกๆเรื่องอะค่ะ เราเอาหัวใจของคนคนนั้นอะไปใส่ไว้ในทุกๆอย่างหมดเลย จนเรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะมิ้น ถ้าเราอายุขนาดนี้แล้วนะ ถ้าเรายังไม่ทำ เราไม่ไม่ตั้งเป้าหมายในชีวิตเราอะเราก็ยังอยู่ในจุดเดิม เรายังอยู่ในจุดที่เดิม ทั้งๆที่คนอื่นน่ะเขาก้าวหน้าไปแล้ว ภูมิใจโคตรโคตรภูมิใจเลยค่ะ ไม่ว่าจะสอบที่ไหนทุกๆที่อะค่ะ สอบติดเป็นตัวสำรองตลอดเลย ไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งเลยนะคะ อืม สอบติดไปทำงานที่ลำพูนก็เป็นตัวสำรองจนเขาเรียกหมดบัญชี เราก็ได้ อืม เราก็ได้บัญชีนี้มา อ่า ไปทำงาน พอมาทำงานที่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ ก็เป็นบัญชีที่เราขึ้นบัญชีอันดับสองไว้ ไม่เคยเป็นที่หนึ่ง แต่เชื่อว่าสอบก็ยังบอกตัวเองว่าสอบไปเรื่อยๆ สอบไปแบบไปเรื่อยๆอ่ะ มัน มัน วันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเราอะค่ะ วันหนึ่งมันจะต้อง ไม่เคยบอกตัวเองว่าตอนแรกอะ ตอนที่จบมาบอกตัวเองว่าทำงานแล้วอะ อยากให้จบตามสาย อย่า คือมันมีคนนึงเพื่อน มันมีเพื่อนคนนึงเขา เพื่อนสนิทพี่อะค่ะ เขาทำงานที่ เขาทำงานเป็นสาวโรงงาน แต่เขาไม่ได้เป็นสาวโรงงานแบบว่า คือเขาทำงานในโรงงานเลยค่ะ แต่มันคราวนี้มันมีคนถามว่า เอ้าเพื่อนทำงานอย่างนี้อย่างนี้เหรอ พี่กลับมองว่าเขาทำงานตรงไหนมันไม่สำคัญนี่เขางานเลยค่ะ แต่มันคราวนี้มันมีคนถามว่า เอ้าเพื่อนทำงานอย่างนี้อย่างนี้เหรอ พี่กลับมองว่าเขาทำงานตรงไหนมันไม่สำคัญนี่เขาก็เป็นเพื่อนเรา มันมีคนเคยคุยกับพี่คนนึง เออ เขา เขามองอย่างเงี้ย เรา เราบอกเลยว่าอยากจะบอกให้นะ คนที่เขาทำงานโรงงานเขาได้เงินเยอะกว่าพวกคุณที่คุณทำงานอยู่ตรงนี้อีกนึง เออ เขา เขามองเงี้ย เรา เราบอกเลยว่าอยากจะบอกให้นะ คนที่เขาทำงานโรงงานเขาได้เงินเยอะกว่าพวกคุณที่คุณทำงานอยู่ตรงนี้อีก เราบอกอย่างนั้นเลย คำว่าเพื่อน คำว่าอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เกี่ยวเลยว่าเขาจะทำงานอะไร จริงๆเขาค้าขายหรือเขาอยู่เฉยๆ เขาก็ได้เงินเยอะบางทีคนเราเนาะ เราเลย พี่มิ้นเลยอยากจะบอกว่า ถ้าตอนเนี้ยเราอะสมมุติว่าเราอาจจะยัง เราอาจจะจบไม่สูง หรือเราอาจจะจบสูง หรือเราอาจจะทำงานที่ไม่ตรงสายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เรามองว่าสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ย มันคือมีค่าที่สุด ครอบครัวเราเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรอะ ให้เรามองว่า ให้เรามองว่าเราอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร ทุกๆงาน ทุกๆสิ่งที่เราได้รับมันคือประสบการณ์ชีวิต กว่าพี่มิ้นจะผ่านมาแต่ละจุดแต่ละจุด คือตอนนี้ก็ยังบอกตัวเองว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะคะ มันยังมีอะไรที่จะต้องต่อสู้กว่านี้อีกเยอะ เลยอยากจะบอกกับทุกคนไว้ว่า ไม่ว่าจะเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิต ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะท้อ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าไม่อยากเดินแล้ว ไม่ไหวแล้ว เพียงแค่คุณพูดมันออกมาค่ะ คุณพูดมันออกมาว่า เฮ้ย วันนี้ฉันเหนื่อยวันนี้ ให้มันจบแค่วันนี้ วันพรุ่งนี้ คุณก็ คุณก็จะรู้สึกดีขึ้นมาเอง อย่าเอาเรื่องของวันพรุ่งนี้เอามาไว้ในตึงเครียด เมื่อก่อนพี่มิ้นเป็น นอนไม่หลับร้องไห้ทุกๆอย่างหลายๆอย่างอะค่ะ จนรู้สึกว่า อืม ชีวิตเรา เอามันจะเครียดเกินไปละ เราจะแก่เกินวัยเราแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนถามอายุมากดูเหมือนแบบว่าใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหรอ พี่มิ้นอายุยี่สิบเก้าแล้วค่ะทุกคน อายุเยอะแล้ว อืม แก่แล้ว อืม บอกหลายครั้งแล้วเนี่ยว่าอายุยี่สิบเก้าเนี่ย สิบเอ็ดมิถุนาวันเกิดพี่สามสิบแล้ว โอเคปะ ก็ยังบอกกับตัวเองว่ายังเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมนะ ยังไม่คิดว่าตัวเองจะสามสิบหรืออะไรอย่างงี้นะ ยัง ยัง ยังมองว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม นึกว่ายี่สิบสาม หน้าเด็ก เอ่อ ยอมรับคำว่าหน้าเด็ก ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหน้าเด็ก ยังไม่สามสิบ ยังไม่แก่นะคะ ใช่ไหมนิชารุ่นเดียวกัน พี่มิ้นกับพี่นิชานี่รุ่นเดียวกัน ท้อได้แต่อย่าถอยค่ะ ใช่ค่ะ ท้อได้แต่อย่าถอย ร้องไห้ได้ วันหนึ่งก็ต้องหยุดร้องได้ค่ะ แล้วก็มันยังมีเรื่องราวอีกเหมือนยี่สิบห้า เหมือนยี่สิบ ชินแล้วค่ะ ชินแล้ว เอ่อ ยังมีเรื่องราวอีกหลายอย่างที่พี่มิ้นอยากเอาชีวิตตัวเองอะเป็นแรงผลักดันและเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนที่กำลังแบบดูไลฟ์อยู่หรือกำลังท้อกับชีวิต อืม มันยังมีหลายๆ หลายๆเรื่องอะค่ะ ที่อยากจะเล่า ขอบคุณนะคะที่ไม่เคยเบื่อกัน ขอบคุณที่คอยติดตามกันนะ อืม ขอแว่นตาหน่อยดิ จะไปแล้ว เดี๋ยวจะไปทำงานก่อน เอ้ย ขอ ขอแว่นตาหน่อย เออ ไม่มีแว่นตา พี่บัวบัว พี่บัวไปแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตจบไลฟ์แล้วนะ เดี๋ยวพี่มิ้นไปทำงานก่อน บ๊ายบาย อ่ะ อะไรนะ บอกว่าอะไรนะ เอ้ย เอ้ย พี่บัวบัวขอบคุณค่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย พี่ พี่มิ้นไปฟังเพลง หนูใส่ทำนองให้แล้ว เพลงไหนอะ อ่า แท็กพี่มาด้วย แท็กพี่มาด้วย เอา แท็กพี่มาด้วยนะ ให้พี่มิ้นไปฟังเพลงอะ โอเคนะคะ รักทุกๆคนเหมือนกันนะคะ อย่า อย่า มันมีหลายคนนะพี่มิ้นเจอแบบคิดสั้นหรืออะไรหลายอย่าง เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวคืนนี้ถ้าพี่กวางเขาไลฟ์ เดี๋ยวพี่มิ้นจะไลฟ์ด้วย เห็นเขาบอกว่าเขาจะกลับบ้าน โอเคนะคะ ไปละ บ๊ายบาย
นั่นแหละเฮ้ยไม่บ่ายเลยนี่ไม่ให้พี่เข้าเฟรม
สวัสดีค่ะ ต้องมีบ๊ายบายด้วยสิคะพี่บอยเฮ้ยบ๊ายบายแล้วพี่บอยอยากเข้าไหมน้องๆเต็มเลยเนี่ย
เออไม่ให้พี่เข้าเฟรมเลยเนี่ย เออเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์
มาดูดิ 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 อันนี้พี่ที่ทำงานนะคะ ใจดีมากๆเลยค่ะหล่อไหมหล่อไหม
สวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากแค่เนื้อฝากแค่ตัวนะ